せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่เก้าสิบสอง เป็นคนในจวนพาเข้ามา หรือว่าเขามาคนเดียว เซินหยวนเอ่ยถาม ถ้าหากคนในจวนพาหลี่ซิวเหยามา คิดว่าเขายังบอกกล่าวให้บิดาทราบก่อนว่าต้องการมาพบนาง และบิดาก็อนุญาต เช่นนั้นแม้ไม่ถูกธรรมเนียมมารยาท แต่คิดว่าคงไม่มีเรื่องร้ายแรงอะไร ทว่าถ้าเป็นหลี่ซิวเหยามาเพียงคนเดียว ชิงเหอรีบตอบ บ่าวไม่เห็นคนในจวนเราตามมาด้วย เห็นเพียงใต้เท้าหลี่กับองครักษ์ของเขาเจ้าค่ะ หลี่ซิวเหยาแอบเข้ามา โดยพลการอย่างที่คิดจริงๆ เซินหยวนถอนหายใจเบาๆ นี่ถ้ามีผู้ใดรู้เรื่องเข้า นางจะอธิบายอย่างไร คิดว่าต่อให้กระโดดลงแม่น้ำหวงเหอ ก็ยากจะล้างมลทินแล้ว เซินหยวนคิดเล็กน้อย สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าไม่พบหลี่ซิวเหยาจะดีกว่า เหตุผลแรกเป็นเพราะเวลาดึกดื่นเพียงนี้ นางพบกับบุรุษคนนอกที่แอบเข้าจวนมาโดยพลการ หากใครมารู้เห็นเข้า ไม่เพียงแค่ตัวนาง เกรงว่าชื่อเสียงของทั้งสกุลเซินจะพลอยได้รับความเสียหายไปด้วย ส่วนเหตุผลข้อที่สองเป็นข้อที่สำคัญที่สุด นางรู้สึกว่าตนเองไม่ได้มีเรื่องใดจะพูดกับหลี่ซิวเหยา ด้วยเหตุนี้เซินหยวนจึงสั่งชิงเหอ เจ้าออกไปบอกเขาว่าข้านอนแล้วไม่พบ หากเขามีเรื่องสำคัญอะไร ให้ไปบอกกับท่านพ่อข้า ชิงเหอพูดด้วยท่าทีลังเล แต่ว่าบ่าวเห็นใต้เท้าหลี่มีท่าทางเด็ดเดี่ยว เกรงว่าจะต้องพบคุณหนูให้ได้เจ้าค่ะ คุณหนูบอกแล้วว่าไม่พบเขา เช่นนั้นก็คือไม่พบเขา ไฉเวยรีบพูด เขาแอบมาพบคุณหนูเสียดึกดื่น หากใครมารู้เข้า ชื่อเสียงของคุณหนูคงไม่มีเหลือ เช่นนี้คุณหนูจะพบเขาได้อย่างไร บอกให้เขารีบจากไปจึงจะถูกต้อง ชิงเหอได้ยินแล้วก็รีบหันหลังวิ่งออกไป ทว่าเพียงชั่วครู่ ชิงเหอก็วิ่งกลับมาด้วยสีหน้าละห้อย นางกล่าวว่า บ่าวนำคำพูดของคุณหนูไปบอกใต้เท้าหลี่หมดแล้วเจ้าค่ะ แต่ก็ไร้ประโยชน์ เขายังคงยืนกรานจะพบคุณหนูให้ได้ อีกทั้งตอนนี้เขาก็เข้าประตูเรือนมาแล้ว ชิงจูกำลังอธิบายกับเขาอยู่ด้านนอก แต่บ่าวกลัวว่ายังพูดไม่ทันจบ ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าสุขุมหนักแน่น ดังมาจากนอกหน้าต่าง จากนั้นเสียงฝีเท้าก็เข้ามาในตัวเรือน หยุดลงนอกประตูฉลุลาย มิได้เข้ามา เซินหยวนถอนหายใจเบาๆ ได้แต่เอ่ยปากถาม มาหาดึกดื่นเช่นนี้ มิทราบว่าใต้เท้าหลี่มีธุระสำคัญอะไร นางไม่มีท่าทีจะให้หลี่ซิวเหยาเข้าห้อง ถึงคนทั้งสองจะต้องคุยกันผ่านม่านไหมผืนบาง แต่ก็ยังดีกว่าอยู่ด้วยกันภายในห้อง หลังเงียบไปครู่หนึ่ง เซินหยวนก็ได้ยินเสียงทุ้มต่ำราบเรียบของหลี่ซิวเหยาดังขึ้น เรื่องนี้ข้าต้องเข้าห้องไปพูดกับเจ้าให้ชัดเจนต่อหน้า น้ำเสียงยืนกรานเด็ดขาด ทั้งยังแฝงด้วยความกดดันอยู่รางๆ ไม่ยอมให้ผู้ใดปฏิเสธ ต่อจากนั้นก็เห็นม่านไหมสีเขียวอมฟ้า ปักลายดอกเหมยติดกิ่ง บนประตูฉลุลาย ถูกเปิดออกทันที หลี่ซิวเหยาก้าวเท้าเดินเข้ามาแล้ว เซินหยวนยังคงนั่งอยู่บนม้านั่งกลมหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เรือนผมนุ่มลื่นทิ้งตัวอยู่ด้านหลัง เสื้อตัวยาวที่ชั้นนอกก็ถอดออกแล้ว สวมเพียงชุดนอนสีฟ้าอ่อนเพียงตัวเดียว มองเห็นหลี่ซิวเหยาเดินเข้ามาในห้องนอนของตนเองตรงๆเช่นนี้ เซินหยวนก็ตกใจอยู่เล็กน้อย แต่บนหน้ากลับไม่มีสีหน้าใด กลับเป็นไฉเว่ยที่อุทานออกมาเบาๆ รีบใช้ร่างตนเองมาบังด้านหน้าเซินหยวนไว้ หลี่ซิวเหยารู้ว่าตนเองกระทำการบุ่มบามแล้ว แต่ยามนี้เขารู้สึกแค่ว่าในใจคล้ายเป็นเหมือนภูเขาไฟที่กำลังจะระเบิด คล้ายว่ามีหินละลายร้อนระอุกำลังเดือดปุดๆอยู่ในอกเขา สามารถพ่นออกมาได้ทุกเมื่อ เขาจะต้องบอกเซินหยวนต่อหน้าว่าตนเองไม่อาจทนเห็นนางแต่งงานกับผู้ใดได้ นางต้องแต่งให้เขาแต่เพียงผู้เดียวทว่าเขาก็มองเห็นเช่นกันว่ายามนี้บนร่างเซินหยวนสวมเพียงชุดนอนตัวเดียว จึงรีบหันหน้าหนีไปมองต้นกล้วยที่นอกหน้าต่างฉลุลาย เสียงเจือแววเก้อกระดากอยู่บ้าง เจ้าใส่เสื้อผ้าก่อน เซินหยวนจึงเรียกชิงเหอเสียงเบา ให้นางไปหยิบเสื้อคลุมผ้าตวน ผ่าหน้าลายดอกสีเขียวหยกที่พาดอยู่บนราวแขวนเสื้อผ้ามา ครั้นชิงเหอนำมันมาแล้ว นางก็ยื่นมือไปรับมาสวม แล้วจึงลุกขึ้นจากม้านั่งกลม กล่าวว่า ไต่เท้าหลี่เชิญนั่ง ในเมื่อหลี่ซิวเหยาเข้ามาแล้ว อีกทั้งสีหน้าก็ดูเด็ดเดี่ยวอย่างมาก คิดว่าถ้าไม่ให้เขาพูดความในใจออกมา เขาคงจะไม่ไปที่ใด ครานี้หลี่ซิวเหยาถึงได้เก็บสายตากลับมาจากนอกหน้าต่าง เปลี่ยนมามองเซินหยวน ยามมองนางที่อยู่ภายใต้แสงเทียน ก็รู้สึกว่านางยิ่งงดงาม จนเหมือนมิใช่มนุษย์ เรือนผมงามนุ่มลื่น คล้ายกำลังเปล่งประกาย หลี่ซิวเหยาไม่พูดอะไร เดินเงียบเชียบไปนั่งลงบนเก้าอี้ ซ้ำยังวางสองมือไว้บนเข่าอย่างเรียบร้อย เซินหยวนเห็นว่าเขายังเชื่อฟังคำพูดของตนอยู่ ในใจก็อดผ่อนลมหายใจเบาๆกับตนเองไม่ได้ ขณะหลี่ซิวเหยาเดินเข้ามาเมื่อครู่นี้ สีหน้าดูทั้งวู่วามทั้งเร่งร้อน เซินหยวนเห็นแล้ว หัวใจบีบรัดอยู่บ้าง แต่ตอนนี้เขาดูท่าทางดีขึ้นมากแล้ว อย่างน้อยสีหน้าก็ดูใจเย็นและสงบนิ่งเหมือนที่ผ่านมา คิดว่าต่อให้เขามีเรื่องจะพูดกับนางจริงๆ ยามนี้ก็สามารถพูดอย่างสงบเยือกเย็นได้แล้ว ครั้นแล้วเซินหยวนจึงสั่งให้ไฉเวยยกชามา ไฉเวยรับคำ กำลังจะหันหลังเดินออกไป ก็ได้ยินเสียงห้ามจากหลี่ซิวเหยา ข้าไม่ดื่มชา ไฉเวยมองมายังเซินหยวน เซินหยวนคิดแล้วก็ส่ายหน้าเบาๆให้ไฉเวย ยามนี้เซินหยวนกำลังประหลาดใจยิ่ง ตามที่นางรู้ในชาติก่อน หลี่ซิวเหยาเป็นคนใจเย็น และควบคุมตนเองได้เก่งอย่างที่สุด นี่เขาถูกอะไรกระตุ้นมากันแน่ เขามีเรื่องใดที่จะต้องพูดกับข้าต่อหน้าให้ได้ เซินหยวนคิดไปคิดมา ในใจก็อดจะสับสนขึ้นมาไม่ได้ เวลานี้ก็ได้ยินหลี่ซิวเหยาเอ่ยปากพูดว่า พวกเจ้าสองคนออกไปก่อน คำพูดนี้มิได้พูดกับเซินหยวน แต่พูดกับไฉเวยและชิงเหอ ไฉเวยกับชิงเหอสบตากัน จากนั้นก็ยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ไม่ได้มีท่าทีจะออกไปแต่อย่างใด ออกไป เสียงของหลี่ซิวเหยาเข้มขึ้น สายตาก็เย็นชาขึ้นมาก แต่ไฉเวยกับชิงเหอยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ขยับเขยื้อน หลี่ซิวเหยาที่มีท่าทางเช่นนี้ หากพวกนางสองคนออกไป ปล่อยให้เซินหยวนกับหลี่ซิวเหยาอยู่ในห้องด้วยกันตามลำพัง พวกนางจะวางใจได้อย่างไรเล่า ไม่ว่าหลี่ซิวเหยาจะโมโหโกรธเกรี้ยวเพียงไร น้ำเสียงเยียบเย็นปานใด พวกนางก็จะไม่ออกไปเด็ดขาด เห็นดังนี้เซินหยวนก็พูดว่า ใต้เท้าหลี่ พวกนางสองคนล้วนเป็นสาวใช้คนสนิทของข้า ย่อมต้องติดตามข้าดั่งเงาตามตัว หากท่านมีเรื่องอะไรใครจะพูดกับข้า ก็ไม่ต้องหลบเลี่ยงพวกนาง พูดมาได้เลย หลี่ซิวเหยามองเซินหยวน นางหลุบตาลงเล็กน้อย นั่งอยู่บนเก้าอี้ มีผมปอยหนึ่งทิ้งตัวลงมาตรงหน้าอก ปลายผมโค้งงอน้อยๆ เห็นแล้วหลี่ซิวเหยาก็อยากยื่นมือไป เกี่ยวมันพัดไว้หลังใบหูให้นางนัก หลี่ซิวเหยาพลันพบว่าแค่เซินหยวนนั่งเฉยๆอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องพูดไม่ต้องทำอะไร ก็เพียงพอจะทำให้ในใจเขาอ่อนยวบและสงบลงได้แล้ว ครั้นเห็นเสื้อคลุมสีเขียวหยกที่สวมอยู่บนร่างนาง บางอยู่บ้าง หลี่ซิวเหยาก็ยกมือปลดเสื้อคลุมตัวใหญ่สีดำบนตัวลงมา ก่อนยื่นไปให้ เจ้าคลุมนี่ไว้เถิด เซินหยวนช้อนตามองหลี่ซิวเหยาด้วยความประหลาดใจ แสงเทียนทั่วทั้งห้องคล้ายส่องเข้าไปในดวงตาของนางก็มิปาน ดูสุกใสเป็นประกาย ประหนึ่งสายน้ำยามสาด หลี่ซิวเหยาพลันใจเต้นตึกตัก น้ำเสียงอดจะนุ่มนวลลงหลายส่วนไม่ได้ กลางคืนหนาว เจ้าระวังจะไม่สบาย เซินหยวนกลับไม่รับเสื้อคลุมของเขา เพียงกล่าวว่า ทำให้ใต้เท้าหลี่ต้องเป็นห่วงแล้ว แต่ผู้น้อยไม่หนาวทว่าหลี่ซิวเหยายังคงยืนกราน มือที่ถือเสื้อคลุมยกไว้อยู่เช่นเดิม เซินหยวนมองหลี่ซิวเหยาปราดหนึ่ง ยืนกรานไม่รับเช่นกัน เพียงแต่เรียกชิงเหอ ให้ไปหยิบเสื้อคลุมสีฟ้าอ่อนมาตัวหนึ่ง แล้วคลุมลงบนร่าง ถึงค่อยกล่าวกับเขาว่า ผู้น้อยคลุมเสื้อคลุมแล้ว เชิญใต้เท้าหลี่ เก็บเสื้อคลุมของท่านกลับไปเถิด หลี่ซิวเหยาจนปัญญา ได้แต่เก็บมือกลับมา แต่กลับไม่อยากคลุมเสื้อคลุมนี้อีก จึงวางมันไว้บนโต๊ะ ไม่รู้ว่านอกห้องเริ่มมีฝนปล่อยลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เม็ดฝนตกกระทบบนใบกล้วยที่ปลูกอยู่นอกหน้าต่าง ส่งเสียงพรำๆออกมา เวลานี้ในห้องไม่มีใครพูดอะไร ดังนั้นเสียงฝนกระทบใบกล้วยนี้จึงยิ่งได้ยินชัดเจน และทำให้ในห้องดูเงียบสงัดยิ่งกว่าเดิม หลี่ซิวเหยามองเซินหยวนที่นั่งอยู่ตรงข้ามเขา แม้นางจะก้มหน้าอยู่ สายตาก็มีได้มองเขา แต่เขายังคงรู้สึกว่าในใจอบอุ่นนุ่มนวลมิมีใดเกิน ถึงจะไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้ทำอะไร แต่แค่ได้นั่งฟังเสียงฝนตกกระทบใบกล้วยนอกหน้าต่าง อยู่กับนางเช่นนี้ หลี่ซิวเหยาก็รู้สึกอิ่มเอมใจยิ่งแล้ว ขอแค่นางอยู่ข้างกายข้าไปเช่นนี้ และนางเองก็ทำได้เพียงอยู่ข้างกายข้าไปชั่วชีวิต ข้าจะยอมให้นางแต่งงานกับผู้อื่นได้อย่างไร ที่ข้ามาเป็นเพราะข้าเพิ่งได้ยินว่าเจ้ามั่นหมายกับซื่อจือของกวงผิงป๋อแล้ว วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันมอบของมั่น ยามนี้ในใจหลี่ซิวเหยาสงบนิ่งอย่างยิ่ง ดังนั้นวาจาที่กล่าวออกมาจึงสงบราบเรียบเช่นกัน ข้ามาก็เพราะอยากบอกเจ้าว่าเจ้าจะแต่งงานกับเขาไม่ได้ มือที่วางอยู่บนโต๊ะของเซินหยวนพลันกำแน่น หลี่ซิวเหยายังคงพูดอย่างสงบเยือกเย็น เจ้าไม่เพียงไม่อาจแต่งงานกับซื่อจือของกวงผิงป๋อ จะกับใครหน้าไหนก็ไม่ได้เช่นกัน เจ้ารู้ความรู้สึกที่ข้ามีต่อเจ้าแล้ว คิดว่าเจ้าก็คงรู้ว่าข้าเป็นคนเช่นไร หากข้าตัดสินใจจะทำอะไรแล้ว ก็จะไม่มีวันเปลี่ยนใจเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเจ้าจะแต่งให้ข้าได้เพียงผู้เดียว ขณะพูดถึงประโยคสุดท้าย เสียงของหลี่ซิวเหยาก็ทุ้มขึ้นไม่น้อย หลังพูดจบ สายตาเขาก็มองเซินหยวน ดวงตาทั้งคู่เจิดจ้า ราวกับนกเหยี่ยวที่นอกด่าน แสดงประกายมุ่งมา่ปรารถนา จะได้มาประหนึ่งกำลังเล็งเหยื่อ ไฉเวยกับชิงเหอที่ฟังหลี่ซิวเหยาพูดจบ ทั้งสองก็มองหน้ากันเลิกลัก ด้วยความตระหนกตกใจ พูดอะไรไม่ออกแม้แต่คำเดียว หลี่ซิวเหยาผู้นี้ถึงกับใจกล้าเพียงนี้ สามารถพูดถ้อยคำพรันนี้ออกมาตรงๆ ต่อหน้าคุณหนูได้ ถึงแม้จะรู้ว่าวันพรุ่งนี้ คุณหนูจะมั่นหมายกับผู้อื่นแล้ว เขาก็ยังบุกเข้าจวนมายามดึก เพื่อพูดเรื่องเหล่านี้กับคุณหนูอีก แม้ว่าเซินหยวนจะพอเดาสาเหตุ ที่หลี่ซิวเหยามาหานางในคืนนี้ได้รำไรแต่แรกแล้ว แต่เมื่อได้ยินหลี่ซิวเหยาอธิบายจุดประสงค์ที่เขามาออกมาตรงๆเช่นนี้ นางก็ยังคงรู้สึกสั่นสะท้านในใจอย่างที่สุด เขาเป็นคนที่ใจเย็น ควบคุมตนเองได้เก่งถึงเพียงนั้น ต่อให้เกิดความรู้สึกต่อนาง ก็น่าจะควบคุมได้อยู่ วันนั้นหลังจากนางพูดถ้อยคำเหล่านั้นกับเขาอย่างอ้อมค้อมแล้ว นางนึกว่าเขาจะวางมือ นับแต่นั้นเสียอีก ทว่ายามนี้ไฉนเขากลับหักห้ามใจตนเองไม่อยู่ได้ถึงขั้นนี้ มาหานางเสียดึกดื่น ซ้ำยังพูดเรื่องที่ชวนให้โลกตะลึง อย่างเมื่อครู่นี้ออกมาอีก วาจานี้ของเขาผิวเผินฟังดูสงบราบเรียบ แต่หากคิดดูดีๆ นี่กลับมีความมุทะลุตั้งมากเพียงไร หากแต่เขาคือหลี่ซิวเหยา นางจะอยู่กับเขาได้อย่างไรเล่า มิหนำซ้ำ ชาตินี้นางก็ไม่คิดจะแต่งงานกับผู้ใดอยู่แต่เดิม ดังนั้นเรื่องที่หลี่ซิวเหยาพูดว่านางแต่งให้เขาได้เพียงผู้เดียวนี้ จะไม่มีทางเกิดขึ้นเด็ดขาด เซินหยวนสูดหายใจเข้าลึก พยายามทำให้ตนเองใจเย็นลงอย่างเต็มที่ จากนั้นนางก็เงยหน้าขึ้น มองหลี่ซิวเหยา พลางพูดด้วยสีหน้าสงบนิ่ง ขอบคุณในความรู้สึกที่ใต้เท้าหลี่มีต่อผู้น้อยมาก แต่ผู้น้อยยังพูดไม่ทันจบ ก็ถูกหลี่ซิวเหยาเอ่ยตัดบทเสียก่อน อย่าพูดปฏิเสธข้า ข้ามาแค่เพื่อบอกเจ้าเรื่องนี้ ไม่ได้มาเพราะต้องการปรึกษาหารือกับเจ้า นี่จะเอาแต่ใจเกินไปแล้ว ในใจเซินหยวนอดจะโมโหอยู่เล็กน้อยไม่ได้ ใบหน้างามจึงมีสีเข้มขึ้นน้อยๆ ในเมื่อใต้เท้าหลี่ทราบว่าวันพรุ่งนี้ผู้น้อยจะมั่นหมายกับซื่อจือของกวงผิงป๋อแล้ว เช่นนั้นท่านก็ควรจะทราบเช่นกันว่าการมั่นหมายนี้ของผู้น้อยมิอาจเปลี่ยนแปลงได้แล้ว หญิงสาวที่กำลังจะมั่นหมายผู้หนึ่งทว่าใต้เท้าหลี่กลับบุกเข้าห้องมาในเวลาดึกดื่นเช่นนี้เสียได้ ท่านจะไม่ทราบเชียวหรือว่านี่ไม่ถูกธรรมเนียม หากเรื่องแพร่งพรายออกไป ไม่เพียงชื่อเสียงของผู้น้อย แม้แต่ชื่อเสียงของใต้เท้าหลี่เอง ก็จะได้รับความเสียหายเช่นกัน ผู้น้อยคิดว่าใต้เท้าหลี่คงไม่อยากถูกคนติฉินนินทาลับหลังหรอกกระมัง วาจานี้ของเซินหยวนกล่าวได้หนักอยู่บ้าง แต่หลี่ซิวเหยามิได้ใส่ใจ เขาเพียงมองนางด้วยสายตาแน่วนิ่งกล่าวว่า ในเมื่อข้าพูดเช่นนี้ออกมาได้ ก็ย่อมจะมีทางทำให้เจ้าไม่ได้แต่งกับหวังสินรุ่ย อีกอย่างเจ้าวางใจได้ แม้ฝีมือต่อสู้ของผู้อารักขาในบ้านเจ้าจะพอนับว่าใช้ได้ แต่ก็ไม่มีทางสังเกตเห็นร่องรอยของข้าอย่างเด็ดขาด ดังนั้นเรื่องที่ข้าเข้ามาในห้องเจ้าคืนนี้ จะไม่มีผู้ใดรู้แน่นอน เซินหยวนไม่รู้แล้วว่าควรพูดอะไรดี นางไม่เคยเห็นใครที่ปีนกำแพงเข้าบ้านผู้อื่นยามวิกาล แล้วยังพูดจาเชื่อมั่นในตนเองได้ถึงเพียงนี้มาก่อนเลย ใต้เท้าหลี่ เซินหยวนคิดแล้วก็ได้แต่เปลี่ยนมาพูดอย่างอ้อมค้อม สามารถได้รับความเอ็นดูจากใต้เท้าถือเป็นเกียรติของผู้น้อย แต่ผู้น้อยต่ำต้อยด้อยความสามารถจะคู่ควรกับใต้เท้าได้อย่างไร ในเมืองหลวงนี้มีสตรีสูงศักดิ์อีกมากมายที่ดีกว่าผู้น้อย หวังว่าใต้เท้ายังพูดไม่ทันจบก็ถูกหลี่ซิวเหยาเอ่ยปากตัดบทอีกครั้ง เจ้าไม่ต้องพูดเรื่องพรรณนี้กับข้า ขอแค่เป็นคนที่ข้าพึงใจ ใต้หล้านี้ไม่มีผู้ใดมาแย่งไปจากข้าได้แน่นอน ข้าขอถามเจ้าแค่ว่าเจ้าจะแต่งกับข้าหรือไม่ เมื่อครู่เซินหยวนเพิ่งจะข่มเพลิงโทสะลงไป ได้ยินเขาพูดเช่นนี้ ก็กลับมาลุกพึบขึ้นอีกทันที หลี่ซิวเหยาพูดจาเอาแต่ใจปานนี้ช่างชวนให้คนโมโหโดยแท้ แต่ด้วยเกรงในฐานะของเขาเซินหยวนจึงยังคงฝืนสะกดกั้นเพลิงโทสะเอาไว้ พยายามพูดเหตุผลกับเขาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนอย่างสุดความสามารถ ใต้เท้าหลี่เป็นบิดาผู้น้อยตอบรับด้วยตนเอง ข้ารู้ว่าการมั่นหมายของเจ้าเป็นเขาตอบรับด้วยตนเอง หลี่ซิวเหยาพูดขัดเซินหยวนอีกครั้ง แต่ข้าก็รู้ว่าในใจเจ้าจะต้องไม่เต็มใจแต่งให้หวังสินรุ่ยผู้นั้นอย่างแน่นอน ข้าขอถามเจ้าแค่ว่าเจ้ายินดีแต่งกับข้าหรือไม่ แม้ว่าต่อให้เซินหยวนตอบว่าไม่ยินดีแต่งงานกับท่าน เขาก็จะใช้วิธีการทุกอย่างทำให้นางต้องแต่งงานกับเขาให้จงได้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังหวังให้เซินหยวนแต่งกับเขาด้วยความยินยอมพร้อมใจ หากเป็นเช่นนั้นจริงๆ ก็แสดงว่าในใจนางมีความรู้สึกต่อเขาอยู่บ้างกระมังครั้นคิดว่าในใจเซินหยวนอาจจะมีความรู้สึกที่ดีให้ตนเองอยู่บ้าง แม้จะแค่นิดเดียว อารมณ์ของหลี่ซิวเหยาก็อดจะเบิกบานขึ้นมาไม่ได้ แม้แต่สีหน้าก็ยังผ่อนคลายลงหลายส่วน แต่อันที่จริงในใจเซินหยวนกลับกำลังเดือดดาล หลี่ซิวเหยาไม่เพียงพูดขัดจังหวะนางหลายครั้ง เขายังถามคำถามเยี่ยงนี้ออกมาอีก ไม่ยินดี เซินหยวนเองก็ไม่ใช้คำพูดอ้อมค้อมอะไรแล้ว ตอบกลับไปอย่างกระชับสั้น กล่าวอย่างไม่ปิดบัง ใต้เท้าดี ผู้น้อยไม่เคยคิดจะแต่งงานกับท่าน หลังจากนางกลับมาเกิดใหม่ในชาตินี้ ก็อยากแต่จะอยู่ห่างคนสกุลหลี่ให้ไกล แล้วนางจะแต่งงานกับหลี่ซิวเหยา ให้มีความสัมพันธ์กับคนสกุลหลี่อีกได้อย่างไร มิหนำซ้ำยังเป็นความสัมพันธ์อย่างการแต่งงานเช่นนี้อีก หลี่ซิวเหยาได้ยินคำตอบของเซินหยวนแล้ว ในใจก็รู้สึกผิดหวัง สีหน้าก็เข้มขึ้นอยู่บ้าง เจ้ายอมแต่งให้หวังสินรุ่ย ดีกว่าจะแต่งให้ข้า หวังสินรุ่ยผู้นั้นเป็นคนเช่นไร เซินหยวนย่อมกระจ่างแจ้งแก่ใจดี คราวก่อนยามนางถูกหวังสินรุ่ยตามรังควานเช่นนั้น ก็ยังวิ่งหนีหลบออกมาอยู่เลย แต่ตอนนี้นางถึงกับยินยอมพร้อมใจจะแต่งให้เขา หรือว่าในใจนางข้ายังเทียบไม่ได้กับหวังสินรุ่ย ใช่แล้ว เซินหยวนพยักหน้า ใต้เท้าหลี่ ผู้น้อยไม่มีทางแต่งงานกับท่าน ส่วนบรรดาเรื่องที่ท่านพูดในคืนนี้ ผู้น้อยจะถือเสียว่าไม่เคยได้ยิน วันหน้าย่อมจะไม่มีทางเอ่ยถึงกับผู้ใดแม้แต่คำเดียว จะถือว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และตอนนี้ก็เชิญท่านกลับไปได้แล้ว ผู้น้อยต้องการพักผ่อนพูดจบ เซินหยวนก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ หมุนตัวทำท่าจะเดินหนี ถ้อยคำของนางราวกับเป็นมีดแหลมคมที่แทงเข้าขั้วหัวใจของหลี่ซิวเหยาอย่างแรง ซ้ำยังบิดขวานไปมาอยู่ในนั้น เจ็บจนคล้ายว่าในปากเขาเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด ดวงตาทั้งสองก็ค่อยๆแดงก่ำขึ้นมา เห็นเซินหยวนหมุนตัวทำท่าจะเดินหนี หลี่ซิวเหยาก็ยื่นมือไปจับข้อมือขวาอันบอบบางของเซินหยวนเอาไว้ โดยไม่แม้แต่จะคิด จากนั้นก็ออกแรงดึงเซินหยวนมาตรงหน้าเขาไฉเวยกับชิงเหอที่ด้านข้าง มองเห็นแล้วก็ตกใจจนขวัญแทบกระเจิง รีบรุดมาทันที
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ